กำลังนึกถึงขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้าเนี่ยนะ ไอ้ห้าก้อนเนี่ย มันก็คือ คืออยู่ส่วนของของสังคตะ สมมติว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเส้นแบ่ง ฝั่งนี้สังคตะ ฝั่งนี้อสังคตะ อันนี้รูปนะอันนี้ เวทนา นะอันนี้สัญญา อันนี้ สังขาร อันนี้ วิญญาณ วิญญาณ ขันธ์ห้า นี่ขันธ์ห้านี่มันก็เป็น องค์ประกอบของ ของเราที่ว่าเป็น ว่าเป็นมนุษย์ ไม่รู้จะปั้นยังไง มันต้องมีดินน้ำมันมาปั้น นี่มนุษย์ในกอในขอใช่ไหม ก็ร่างกายเราก็มาจากรูปดินน้ำไฟลมถูกต้องไหมอ่าเนี่ยมนุษย์ แต่ขันธ์ห้านี่ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ ถูกเรียกด้วย อะไรเนี่ย อันนี้เป็นอีกท่อนหนึ่ง สังคตาธาตุ อ่า ขันธ์ห้าเนี่ย ถูกเรียกด้วยคำคำเดียวเนี่ยสังคตาธาตุ เพราะว่า คุณสมบัติของสังคตาธาตุพระองค์บอกว่าเกิดปรากฏอุปาโทปัญญายติ วโยปัญญายติทิฏฐสารยถตังปัญญายติ และ อีกพระสูตรพระสูตรนี้ก็บอกพระองค์ก็บอกว่า อุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติทิฏฐสารยถตังปัญญายติบัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมเหล่าไหนอานนท์อานนท์บอกขันธ์ห้า พระเจ้าบอกถูกต้อง ดังนั้นขันธ์ห้ากับสังคตาธาตุมีคุณสมบัติสามอย่างที่เหมือนกันคือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏถูกต้องไหมอ่า ทีนี้มนุษย์คนนี้ในกอเนี่ย ในกอ ในกอก็คือเราคนหนึ่ง แต่ละคนในกอประกอบด้วยอะไร ในกอประกอบด้วยขันธ์ห้าถูกต้องไหมพวกเรามีขันธ์ห้ากันทุกคนใช่ไหม รูปกายก็คือส่วนรูป ในกอมีเวทนา ในกอมีสัญญาในกอมีสังขารและในกอมีวิญญาณ หรือในกอรู้สึกว่า จิตของฉันนะฉันมีจิตมีใจอย่างนี้ เป็นในกอขึ้นมา ซึ่งจริงๆในกอก็คือสังคตาธาตุจริงไหมอ่า ทีนี้ ขณะที่เป็นในกอเนี่ยขณะที่เป็นในกอ ในกอคือปุถุชน ปุถุชนจะมีอุปทานสี่ครบเลยใช่ไหม กามุปาทาน ใช่ไหมทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานอัตตวาทุปาทาน อุปทานสี่ครบ สนใจตรงอัตตวาทุปาทานตัวที่สี่ อุปทานในความเป็นตัวตน ในกอ กำลังสำคัญว่า รูปเป็นตน ตนเป็นรูป รูปมีในตนตนมีในรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเหมือนกัน คิดว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณฉันมีจิตอยู่ในนี้ฉันมีวิญญาณอยู่ในนี้ อันนี้เป็นความสำคัญผิด อืมนี่ความสำคัญผิด ความสำคัญผิดตรงนี้ก็ถูกเรียกว่าอวิชชาไม่รู้ เวลาในกอ เวลาในกอไป ไป กินข้าวอร่อย นายกก็จะบอกฉันอร่อยใช่ไหม อ่า เวลานายกหิวและนายกอยากกินข้าวนายกก็ต้องบอกว่าฉันอยากกินข้าว ดังนั้นผู้อยากก็คือนายกใช่ไหม อ่า ผู้อยากคือนายก ใช่ไหม นายกได้อาหารมาแล้วนายกก็ยึดว่านี่ข้าวฉัน จานนี้จานข้าวฉัน เพื่อนจะแบ่งไปกินไม่เอานายกก็หวง นายกก็มีอุปทานใช่ไหมความยึด ในอาหารมื้อนี้อืมอาหารมื้อนี้อร่อยฉันต้องได้กินอ่า นั้นนายกก็มีอุปทาน กก็บอกว่า ของฉัน นี่จานข้าวฉัน นี่บ้านฉันนี่รถฉันนี่เงินฉันอ่าใช่ไหม นายกกำลังมีอุปทานใช่ไหม คนอื่นก็มองนายกกำลังมีอุปทานใช่ไหมอ่าและนายกก็คิดอย่างนั้นด้วยก็ของฉันน่ะ ฉันก็ยึดของฉันถูกต้องไหมอ่า แต่พอพระเจ้ามาบอกว่า นายก นายกเกิดตายนะ อ่า นายกแก่นะไม่เที่ยงนะแปรเปลี่ยนนะ นายกก็เริ่มคิดอืมเออ เรามีแก่มีเจ็บมีตายเราต้านทานความแก่เจ็บตายไม่ได้ และเราก็มาจากองค์ประกอบคือดินน้ำไฟลมใช่ไหม ซึ่งดิน ก็ไม่ใช่ของเรา น้ำก็ไม่ใช่ของเราลมก็ไม่ใช่ของเรา ในกอสูดลมหายใจเข้าไปลมก็ไม่ใช่ของใคร ธาตุไฟก็ไม่ใช่ของใคร ความร้อนความอบอุ่นในร่างกายในกอก็ไม่ใช่ของใครเอามันเป็นธาตุตามธรรมชาติ เออเรากำลังหลงผิดนะ เรากำลังหลงผิดคิดว่าธาตุตามธรรมชาตินี้เป็นของเรา แต่ด้วยความที่นายกมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก นายกก็สำคัญผิดไปแล้วว่า สำคัญว่าดินเป็นเรา สำคัญผิดในดินเพราะไม่รู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดิน ไม่รู้ชัดแจ้งซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำไฟโดยความเป็นไฟลมโดยความเป็นลมไงใช่ไหม ก็สำคัญผิดคิดว่าดินน้ำไฟลมนี้ของเราอืม ซึ่งตรงนี้ก็เลยเปรียบเหมือนอะไร พระศาสดาก็เปรียบเหมือน เรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายอ่าอย่างนี้อ่า ตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะอ่า ทีนี้นายกก็สำคัญมั่นหมายว่า เราอยาก ดังนั้นความอยากที่เกิดขึ้นเนี่ย นายกจะรู้สึกเต็มที่เลยว่า ก้อนกายของฉันเนี่ยที่เป็นก้อนนายกรูปร่างนายกเนี่ยเป็นตัวอยากใช่ไหมอ่า อันนี้แหละเมื่อนายกถามว่าผัสสะเป็นของใคร เวทนาเป็นของใครความอยากเป็นของใครความยึดเป็นของใคร พระเจ้าจึงบอกว่าไม่มี เราไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากมันเป็นบุคคลโดยสมมุติ แท้จริงบุคคลในกรเนี่ยอยู่ไม่ทนเกินร้อยสองร้อยปีใช่ไหมอ่า เมื่อผ่านสองสามร้อยปีไปแล้ว เหลือในกอไหม ไม่เหลือ มีแต่ดิน น้ำไฟลม ดังนั้นในกอเป็นของชั่วคราว ในกอก็มีขึ้นตั้งอยู่หายไป แต่ในกอสำคัญผิดได้ชั่วระยะร้อยปี ใช่ไหม อ่า นี่ในกอสำคัญผิดชั่วระยะร้อยปีคำสอนพระพุทธเจ้าสำหรับสอนปุถุชนสำหรับร้อยปีนี้ สำหรับในกอดังนั้นต้องบอกกับในกอว่าอ๋อไม่มีใครอยาก ไม่มีใครยึด นะอ่า คนยึดไม่มี คำว่าคนยึดไม่มีเนี่ยอุปทานเนี่ยนะใครเล่าย่อมยึดพระเจ้าข้า อ๋อ ท่านไม่บอกว่าบุคคลเป็นผู้ยึดนี่ ถ้าบอกบุคคลยึดสินะใช่ไหมอ่านั้น ผู้ยึดไม่มี ในกอกำลังสำคัญผิด สำคัญผิดตั้งแต่คิดว่าดินน้ำไฟลมเป็นของเขาแล้ว เมื่ออัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนตรงนี้มี ในกอก็มีอวิชชา และในกอก็สำคัญผิดคิดว่า ฉันยึดฉันกำลังยึด นะฉันกำลังอยากฉันกำลังมีเวทนาฉันกำลังมีผัสสะ ดังนั้น ผัสสะ เวทนาตัณหาอุปทานไล่สายปฏิจจะจะมีความเป็นตัวเขาของเขา เต็มร้อยอยู่ นี่คือทิฏฐิของปุถุชน ซึ่งพระเจ้า บอกธรรมะก็ต้องมาแก้ตรงนี้ อ่า ในกอก็ฝึกฝนตนเองไป ฝึกไปไปเรื่อยๆนะดูร่างกายเกิดดับนะ อ่าพอเห็นร่างกายเกิดดับเห็นเวทนาเกิดดับสัญญาสังขารวิญญาณเกิดดับอืมในกอเริ่มมีปัญญาเริ่มฉลาด เอ ลูกก็ไม่ใช่ของเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเรา เอที่ว่าเราอยากก็ไม่มีเรายึดก็ไม่มี เอ๊คนยึดคนอยากไม่มีอย่างพระเจ้าบอกใช่ไหม อ่า เอ๊แล้วเราเป็นใครในเมื่อ ก้อนดินนี้ไม่ใช่เรา ร่างกายไม่ใช่เราใช่ไหม เราก็อ๋อจิตเป็นเราละมั้ง พอถอยไปร่างกายไม่ใช่เรา หรือนามธรรมเป็นเรา พอหานามธรรมไป เวทนาเอ๊ะก็เกิดดับนี่เข้าหลักอริยสัจสี่เอ้าไม่ใช่อีก สัญญาก็เกิดดับเอ้าไม่ใช่อีกสังขารก็เกิดดับเอ้าไม่ใช่อีกวิญญาณเกิดดับเอ้าไม่ใช่อีก แล้วใครเดินมรรคอยู่ นะก็เออเราเป็นใคร นายกเริ่มสงสัยว่าตัวเองเป็นใคร ใช่ไหม จับเนื้อหนังก็อ๋อนี่ดินน้ำไฟลมธาตุธรรมชาติอันนี้พระเจ้าเรียกรูปธาตุ พอรู้สึกสุขทุกข์มาเอ้ยนี่เวทนาไม่ใช่เราอีก เกิดความจำได้หมายรู้ขึ้นมาเฮ้ยนี่สัญญาไม่ใช่เรา คิดปรุงแต่งขึ้นไปเฮ้ยนี่สังขารนะอ่ารู้แจ้งทางตาหูมาเฮ้ยนี่วิญญาณ ไม่ใช่ อ้าวแล้วใครอ่ะ แล้วเราคือใคร question mark ตรงนี้ต้องเกิดขึ้นนะกับกับคนที่เริ่มดูว่าตัวเองไม่ใช่ตัว พอเริ่มดูตัวเองไม่ใช่ตัวเข้าใจไปเรื่อยๆก็ถอยถอยถอยลึกไปละเอียดไปถึงนามธรรม หาตัวเองไม่เจอ คำตอบมันก็จะมาอยู่ที่เส้นนี้ ตอนเป็นในกรนี่มันอยู่ตำแหน่งนี้ นี่อวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเป็นปุถุชนเต็มที่ พอเราเห็นอริยสัจสี่มีนิพเพธิกปัญญาเห็นเกิดดับ ถอยถอยตัวเองออกมาว่ากายไม่ใช่เรา ปล่อยวางรูปกายได้ทั้งหมดนี่ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำ หมดอีกแล้ว เหลือ นามธรรมใช่ไหมพอนามธรรมไล่ไล่ไล่เห็นเกิดดับไปปุ๊บ สังโยชน์เบื้องสูงจะหมด อุปติหมด นะเหลือภาวะ จิตกำลังโน้มไปปุ๊บ อ๋อความเป็นเราอยู่ตรงนี้ละมั้งเนี่ยเนี่ยจิตโน้มไปเนี่ยความเป็นเราก็ยังยึดอยู่ตรงนี้อีกพอมาดู ทุกอย่างเกิดดับหมดนี่ ก็ถอยมาถึงอะไรพอถอยมาถึงเส้นนี้ปุ๊บนี่ สมมติยังไม่ข้ามเส้นนี้มายืนอยู่ตรงขอบนี้ก็ดี ฝั่งนี้คือสังคตาธาตุฝั่งนี้คืออสังคตาธาตุ ราธะถามพระผู้มีพระภาคว่าอะไร ใครคือผู้ยึดติดผู้ยึดติดเป็นใครที่พระศาสดาบอกคำว่าสัตว์ แปลว่าผู้ยึดติด คำว่าสัตว์สัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้า พระองค์ก็เลยบอกว่า ราธะฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ หรือถ้าเราใส่สังคตาธาตุเข้าไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะมันมีสามคุณสมบัติเหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นว่าฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใดที่มีอยู่ใน สังคตาธาตุถูกต้องไหมอืมนะ อันนั้นน่ะถูกเรียกว่าผู้ยึดติด ดังนั้นผู้ยึดติดผู้ยึด จึงมีอยู่ณตำแหน่งนี้ ผู้ยึดไม่ได้มีณตำแหน่งนี้ ดังนั้นเวลาพูดคำว่ายึดปุถุชนก็จะบอกว่าฉันยึด เธอยึดไหมนะเธออยากไหมฉันอยาก ในกรในขอคุยกันนะเธออยากได้นั้นไหม เธอพอใจนี้ไหมอย่างนี้เห็นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตำแหน่งนี้แต่พอเขาถอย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 มาถึงตรงนี้ เพราะเขาหาว่าเอ๊ะแล้วใครอ่ะ เป็นคนหลงแล้วใครเป็นคนเดินมรรค ใช่ไหม ก็ก็เริ่มหาไม่เจอหาไม่เจอในไหนหาไม่เจอในรูปเพราะรูปเป็นธาตุตามธรรมชาติหาไม่เจอในเวทนา เพราะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ หาความเป็นเราไม่เจอในสัญญาหาความเป็นเราไม่เจอในสังขาร หาความเป็นเราไม่เจอในวิญญาณ อัตวาทุปาทานหมด พอหมดในขันธ์ห้าก่อนจะหมดก็ต้องรู้ว่าที่พระเจ้าบอกว่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ ถูกเรียกว่าผู้ยึดติด ซึ่งพระองค์บัญญัติทีละตัว ตั้งแต่วิญญาณไล่มา วิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหาตตละสัตโตตตละวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติ ไล่ตั้งแต่วิญญาณเลย ว่าฉันทะ อันใดราคะอันใดนันทิอันใดนี่แปล นะ ที่มีอยู่ในวิญญาณ การติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ ผมก็ไล่ทีละขันธ์ นะรูปเวทนา นะฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใดมีอยู่ในเวทนา ถูกเรียกว่าสัตว์ ดังนั้น ผู้ยึด จึงมีณตำแหน่งนี้ อ่าสิ่งที่ยึดมีณตำแหน่งนี้ เพราะฉันทราคะคืออุปทานฉันทราคะ คืออุปทานในพระสูตรที่พระองค์บอกว่าอุปทานคืออะไร อุปทานคือฉันทราคะ อุปทานกับสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทาน อุปทานอย่างหนึ่งสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานก็อย่างหนึ่ง สิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคือขันธ์ห้าก็คือพวกนี้ และอุปทานคือฉันทราคะ ดังนั้นสี่ตัวที่พระเจ้าตรัสฉันทราคะนันทิตนา ฉันทราคะก็คืออุปทาน นันทิพระองค์ก็เชื่อมในอีกพระสูตรหนึ่งว่า นันทิคืออุปทาน คือความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน ตัวตัณหาก็เป็นเหตุเกิดของอุปทาน อ่าใช่ไหม เพราะมีตัณหา จึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานจึงมีภพเพราะมีภพจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วในสายปฏิจจสมุปบาท ดังนั้น ฉันทราคะนันทิตัณหาก็พูดรวมได้ว่าอุปทาน อุปทานและสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานก็คือสังกตาธาตุหรือขันธ์ห้าหรือมนุษย์คนนี้คือในกอ ดังนั้นถ้า พระสูตรว่าอุปทานไม่มี กับอันนี้บอก ผู้มีอุปทาน ถ้ามาใช้ในตำแหน่งเดียวกัน มันก็จะรู้สึกว่าขัดกัน ใช่ไหม เพราะพระสูตรนี้ ถามว่าผู้ยึดคือใคร พระเจ้าบอกผู้ยึดถูก ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาใดน่ะที่มีอยู่ใน ขันธ์ห้านั่นแหละถูกเรียกว่าผู้ยึด แต่ผู้ยึด ไม่ใช่สังคตาธาตุ ผู้ยึดไม่ใช่สังคตาธาตุ ดังนั้นสังคตาธาตุเนี่ยตรงข้ามก็คืออสังคตาธาตุ ก็เหลือฝั่งเดียวฝั่งนี้ นั้นบัญญัติที่ใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว บัญญัติที่ใหญ่กว่านี้ที่จะมา ยึดถือซึ่งขันธ์ห้า อัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตน ในอะไรในธาตุอะไรในขันธ์ห้า ไม่มีละ ดังนั้นใน พระสูตรจะต้องไม่ขัดกัน เพราะพระสูตรนี้ใช้คนละตำแหน่ง นะ พระสูตรที่บอกใครเล่าย่อมผัสสะใครเล่าย่อมมีเวทนาใครเล่าย่อมมีตัณหาใครเล่าย่อมมีอุปทานความยึด ใช้กับปุถุชนที่ยังมีอวิชชาเต็มที่เต็มร้อยตรงนี้ ดังนั้น พระสูตรนี้ใช้กับตำแหน่งนี้ เหมือนอินทรีย์ห้าพละห้าเลย ถ้ายืนคนละตำแหน่งปุ๊บนี่เห็นคนละอย่าง หรือเหมือนคนที่ ยืนอยู่ตีนเขากับยอดเขา พอยืนคนละตำแหน่งปุ๊บเห็นคนละอย่าง นิวรณ์ห้าก็เป็นตัวบดบังอันนี้สังโยชน์สิบเป็นตัวบดบัง สังโยชน์สิบเพราะเขากว่าจะมายืนจุดนี้ได้เขาต้องละสังโยชน์มาสิบข้อ ใช่ไหม ดังนั้นปุถุชนเนี่ยจะมีสังโยชน์สิบเป็นตัวบดบังผู้ยึด เขาจะสำคัญว่าผู้ยึดเป็นนายกตัวนี้ แต่จริงๆผู้ยึดคือคนนี้ คือผู้ที่ไม่ใช่สังคตาธาตุ ก็คืออสังคตาธาตุ เหลือฝั่งนี้ฝั่งเดียว ดังนั้น ผู้ยึด ปุถุชนจะสำคัญผิดคิดว่าเป็น ขันธ์ห้าหรือดินน้ำไฟลม แต่เวลา ละสังโยชน์ทั้งหมดได้แล้ว เราจะรู้ว่าผู้ยึดก็คือ สัตตานังก็คือผู้ยึดหรืออสังขตาธาตุ แต่ขณะที่มีความยึด ก็จะถูกเรียกว่าผู้ยึด แต่เมื่อหมดความยึดถือแล้วเราก็เรียกเขาผู้ยึดถือไม่ได้ เราก็จะเรียกเขาว่าผู้หลุดพ้น ผู้มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นจากความยึดถือในขันธ์ทั้งห้าทั้งห้าก้อน ดังนั้นสองพระสูตรที่อาจจะทำให้เรางงง คือคนที่ไม่ใคร่ครวญให้ดีสับสนก็คือพระสูตร ที่ตรัสตอบกับราธะ ผู้ที่ยึดเนี่ย คือสัตตะสัตตาสัตโต กับพระสูตรนี้บอกว่าผู้ยึดไม่มี อ่า ถ้าเอามาใช้ในตำแหน่งเดียวกันนี่จะงง ถ้าหยิบพระสูตรนี้มาใช้ในตำแหน่งนี้บอกผู้ยึดไม่มี อสังขตาธาตุไม่มี พระสูตรราธะกับพระสูตรนี้ขัดกันซึ่งเป็นไปไม่ได้เห็นนะ แต่ถ้าเราวางตำแหน่งถูก วางตำแหน่งนี้ วางพระสูตรนี้ในตำแหน่งของปุถุชนซึ่งถูกเลย และวางพระสูตรนี้ในตำแหน่งของผู้ที่กำลังจะหลุดพ้น ก็จะตรงเป๊ะ สองพระสูตรก็จะไม่ขัดกัน และผู้ยึดที่ยึดถือก็คือฝั่งนี้ กำลังมายึดถือฝั่งนี้ ดังนั้นระบบใหญ่สุดสองระบบ ก็คือ อสังขตาธาตุกับสังขตาธาตุ เป็นระบบที่เกิดอสังขตาธาตุก็คือเกิดไม่ปรากฏณอุปาโทไม่เกิดณวโยไม่เสื่อมณทิตสารยตตังปัญญายติ ฝั่งนี้คืออุปาโทฝั่งนี้คือวโยฝั่งนี้คือทิตสะ เห็นนะ รู้สองธาตุนี้โดยละเอียดจัดว่าเป็นผู้ฉลาดในธาตุแล้ว การบัญญัติใหญ่สุดก็บัญญัติแค่นี้ ไม่มีมากกว่านี้ละ นั้นเวลามาหลง ก็มีคนถามพระศาสดาว่าเวลา หลงเนี่ย หลงอะไรบอกหลงขันธ์ห้า มีเกินกว่านี้ไหมพระเจ้าบอกไม่มีละ ในขันธ์ห้าพระองค์ก็จะอธิบายเรื่องจิตมโนวิญญาณ ดังนั้นจิตมโนวิญญาณอยู่ในก้อนนี้ใช่ไหม อยู่ในก้อนขันธ์ห้า เมื่ออยู่ในก้อนขันธ์ห้าจิตมโนวิญญาณมีเกิดปรากฏไหม มีเพราะเป็นสังคตะสังคตะใช่ไหมอ่าเป็นสังคตาธาตุ นั้นจิตมโนวิญญาณเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีการบัญญัติ บัญญัติอะไรไม่ได้ ฝั่งนี้บัญญัติอะไรไม่ได้เลย เพราะเกิดไม่ปรากฏ ปัญญติการบัญญัติจะมีได้ ต้องมีเกิดปรากฏ ถ้าเกิดไม่ปรากฏจะเรียกมันว่าอะไร ไหนลองบัญญัติบัญญัติไม่ได้ เพราะไม่มีเกิด ปัญญติการบัญญัติมีเพราะเกิดต้องมีเกิดบัญญัติจึงมีได้ ดังนั้นการบัญญัติมีเฉพาะฝั่งนี้ จิตมโนวิญญาณก็อยู่ฝั่งนี้ นั้นจะบอก เอ่อ อะไรไปยึดอะไรในนี้เนี่ย ไม่มีละ จะไม่มีเพราะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติทั้งหมด พระองค์จึงใช้เป็นลักษณะของการตั้งอาศัย เช่นวิญญาณไปตั้งอาศัยใน ฉากหรือคือธรรมังหรือคือนามรูปอย่างนี้ หรือเมล็ดพืชไปตั้งอาศัยบนผืนนา ไม่ใช่ชีวิต นะอ่า ไม่ใช่ชีวิต ดังนั้นให้เราเข้าใจตรงนี้ โดยอุปมาพระองค์จึงบอกว่า กุมารกุมารี มีฉันทะราคะนันทิตัณหา ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาเขาย่อมเสียดายย่อมอาลัย แต่พอฉันทะราคะนันทิตัณหาหมดไปแล้ว ปราดไปแล้วหมดไป กุมารกุมารีก็ไม่เสียดายไม่อาลัย ก็เลี่ยรายกระจัดกระจาย เรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินด้วยมือและเท้า พระองค์ก็บอกเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้า ให้ถูกวิธี จงทำลายให้ถูกวิธี กุมารกุมารีเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี ขันธ์ห้าก็คือเรือนน้อยๆนั่นเอง ที่กุมารกุมารี ขณะที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาเขาก็ถูกเรียกว่าเป็นสัตว์ ขณะที่เขาหมดฉันทะราคะนันทิตัณหาเขาก็คือผู้ที่หลุดพ้น ดังนั้น กุมารกุมารีเคยเป็นผู้หลง ผู้ที่เป็นสัตว์ผู้ที่ เป็นผู้ยึด หรือเป็นผู้หลงหรือมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ขณะเดียวกันกุมารกุมารีก็ได้สดับฟังธรรมเดินมรรค จนกระทั่งหายหลง กุมารกุมารีก็ยังเป็นกุมารกุมารีเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากการมีอวิชชาเป็นมีวิชา มีวิชาวิชาเกิดขึ้นแล้วรู้แล้วรู้แล้วว่า ไอ้ห้าก้อนเนี้ย ไม่ใช่ของเรา ดังนั้นเมื่อห้าก้อนนี้แปรปรวน กุมารกุมารีก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหม เมื่อเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินแตกทำลาย กุมารกุมารีก็ไม่เสียใจไม่อาลัยเรือนน้อยๆแต่ตอนยังยึดอยู่เสียใจอาลัย เนี่ยแยกระบบให้ถูก นะแยกระบบให้ถูกตรงนี้พอแยกไม่ถูกปุ๊บจะงง จะมีจิตมายึดวิญญาณมีนี่ไปยึดไอ้นั่นอะไร สับสนไปหมดเลย ก็เช็คดีๆนะว่า คำเหล่านั้นเป็นพุทธวจนะหรือไม่ นั้นถ้า ไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อคาดเคลื่อน นิดหนึ่ง และพระศาสดาเนี่ยตรัสบอกเหตุเกิดของจิต นะความดับของจิต นามรูปัสสะ สมุทยา จิตตัสสะสมุทโย จิตเกิดเพราะนามรูปเกิด นามรูปัสสะนิโรธาจิตตัสสะนิโรโธ นามรูปดับจิตดับ ดังนั้น แสงสว่างเกิดตรงนี้ ถ้านามรูปนามรูปดับจิตดับด้วย นามรูปเกิดจิตเกิด นะ และจิตกับวิญญาณพระองค์ก็บอกปฐมังจิตตังอุปันนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง จิตเกิดก็คือวิญญาณปรากฏ อันนี้คือ ดูถอยหลัง ดูถอยหลังเพราะว่าปุถุชนเนี่ยจะรู้จักจิตก่อน นะแล้วค่อยรู้จักวิญญาณ กว่าจะมารู้จักตำแหน่งของวิญญาณเพราะวิญญาณเนี่ยมันจะปรากฏครั้งแรก เป็นอาการกิริยาที่รู้แจ้งที่รับรู้ แล้วพอรับรู้ต่อไปค่อยถูกเรียกเป็นจิต ดังนั้นพระองค์ก็เลยบอกว่า อ่า ปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกจิตเกิดก็คือแรกวิญญาณปรากฏ นั้นที่เรารู้จักจิตมันก็คือวิญญาณนั่นเอง นั้นวิญญาณก็คือ รัศมี กิริยาที่รู้แจ้งตรงนี้ รู้แจ้งธรรมัง หรือนามรูป ซึ่งก็คือเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ซึ่งก็คือเหมือนกับอีกคำหนึ่งคือจัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร นะที่ตั้งวิญญาณสี่ หรือเรียกได้อย่างว่าอารมณ์ อารามเนอารามณะอารามนังนี่นะ ต้องบอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เห็นนะ ดังนั้นฉาก ตัวพิติเนี่ยฝาเรือนเนี่ย ถูกเรียกได้ต้องหลายชื่อเห็นนะธัมมังก็ได้ นะอ่า ธัมมังหรือธัมมา หรือที่ตั้งวิญญาณสี่หรือนามรูป หรือเรียกทีละตัวว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร หรือเรียกว่าอารมณ์ นะอ่า โอ้โหชื่อเรียกเขาเยอะเลย